มาเด้อกินข้าวกับยายคิดมีสุขเด้อ
เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนแป๊บหนึ่งนะยาย ยังไม่เข้ามาดู เพิ่งเปิดไลฟ์ แป๊บหนึ่ง ดูก่อนนะเดี๋ยวไปเปิดประตูให้นางก่อน อะไรล่ะลูก โอเคสวัสดีห้าคนเนาะยายคิดมีสุขเนาะใช่ไหม สวัสดีหกคนเจ็ดคนยายคิดมีสุขวันนี้ยายเฮ็ดหยังกิน
ยายป่น ปลาทับทิม ใส่แมงดา
จะเป็นปลาทับทิมใส่แมงดา
แล้วก็มี
กับข้าวบ้านๆผัก
ผักลวก ปลีกล้วย ดอกหอม ผักไท
ตอนนี้ดอกหอมกำลังมาแรงเนาะ ดอกหอมเต็มเลยเนาะ อืม อันนี้คือยายเฮ็ดเองเลยแม่นบ่
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองวิธีเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ จื่อได้บ่ก็แต่เฮ็ดไปเมื่อกี้เนี่ย จื่อวิธีเฮ็ดได้บ่
ยายเอาพริกดิบ คั่ว แล้วก็ ต้มปลาใส่น้ำปลาร้า
อ๋อขย้อนดอกใส่ถือถือยกมานี่นะให้เพิ่นเบิ่งแหน่ขย้อนดอกสีมันบ่นี่ก็คือยายใส่พริกดิบเนาะมื้อนี้เนาะ พริกดิบ คั่ว พริกดิบก็คือ
แจ่วแมงดาต้องพริกดิบ
พริกพริกแบบบ้านเฮานะพริกบ่เผ็ดเด้อ
พริกบ้านบ้าน
เดี๋ยวไปเอาพริกมาให้กินก่อน เนาะแม่นบ่ยาย อันนี้เราใส่พริกนี่เนาะแม่นบ่ มันก็เลยจะบ่เผ็ดสำหรับผู้เฒ่า ถ้าใส่พริกจินดามันสิเผ็ดเราต้องใส่พริกแบบนี้ เผ็ดน้อย อ่าก็เลยสี แบบนี้แล้วก็เนื้อปลาคือปลาปลาหยังยาย
ปลาทับทิม
ปลาทับทิมเนื้อปลาก็คือเนื้อปลาทับทิม เนื้อปลาแน่นเนื้อปลาหวาน ปลาทับทิมสดๆ มีเด็กหน่อยอ่อนเด็กหน่อยอยากมากวน น้อง Meesuk จะเข้ามาเหรอฮะ อยากเข้ามาเหรอคะ อยากเข้ามาป่ะ มาเข้ามาแป๊บหนึ่งเหรอ เข้ามาแป๊บหนึ่งได้ อ้าวเด็กหน่อยอยากเข้ามากวนเด้อยายอ่ะ เอาเข้ามาหายายเด็กหน่อยอยากเข้ามาหายายแป๊บหนึ่งก่อนยายกินข้าว อืมปุ่นนะตัวบักใหญ่เลย อ้าวไม่กวนยายนะ อืมเข้ามาเข้ามาไม่ดื้อนะห้องห้องอยากเข้ามาหายาย อืม พอยังพอใจยัง ยายสิกินข้าวแล้วเด้ ฮะ ยายสิกินข้าวแล้วเด้แล้วก็ผักไส้นี่ยายปลูกเองเนาะ
ใส่ปลูกเอง
ผักไส้ แล้วก็กำลังเป็นหน่วยอยู่ช่วงนี้ผักไส้กำลังเป็นหน่วย
นอน
แล้วก็ น้ำพริกเอากลับมาน้ำพริกน้ำพริกนี่ยายใส่แมงดาน้ำน้อยหนึ่งเนาะหอมยายมากินแมงดาเนาะ พริกป่าแมงดา กินกับ ผักลวกผักลวกเองน้ำต่างหาก ผักกับผักบ้านๆเฮานี่แหละ อ้าวกินข้าวเลย ห่อเพิ่นกินน้ำกัน
มาเด้อกินข้าวนำยายคิดมีสุขเด้อ แซ่บๆนำกัน
แต่มีสุกก็นั่งอยู่ข้างๆนี่แหละอืม
ต้ม ต้มปีกล้วย
ปีกล้วยได้ปีกล้วยมา
กินเปลือกมือมันยังแซ่บ
นาน มื้อนี้ยายเรากินเปิบมือเด้อทุกคน อืม อืมเป็นตาแซ่บแม่งบัดนี้ เป็นตาแซ่บก็ยังคัก ยายเรากินผักเป็นตาแซ่บ เรามากินผัก มื้อนี้กับข้าวเราถูกใจเราเราเฮ็ดเอง อันนี้กับข้าวเช้า แล้วมื้อเช้านี้ เฮ็ดหยังให้ หลานชาย มื้อเช้าเฮ็ดหยังให้หลานชายไปเฮ็ดงาน
อุ่นข้าว
หุงข้าว
กับไข่ดาว
ไข่ดาวแล้วก็ไก่ทอดเนาะ หลานชาย มาหาตอน เช้ามาฮ้องบ่หรือจั่งใด
ลูกคอนอยู่
ลุกก่อน นอนบ่ค่อยหลับแม่นบ่ อ้าวเราบ่กวนยายยายกินแซ่บแซ่บ แต่ว่าแต่ว่าสิให้เบิ่งคนก่อกวนยายเด้อ อยู่พี้ คนก่อกวนยายอยู่พี้ นั่งเฝ้า นั่งเฝ้ายาย เอาเอาให้เอียงให้เอียงเข้าเห็นหน่อยอ่า อ่า ให้ เห็นเพิ่นนำแหน่อ่า เรียบร้อยนะฮักแฮง นั่งอยู่กับยายอ่ะฮักแฮงเนาะ ชื่อน้อง Meesuk มานั่งเฝ้ายายมื้อนี้ แล้วผักต้มให้เรากินนำก็ได้ เรากินอยู่ได้ผักต้ม เอาดอกหอมนะเออหักจักหน่อยหนึ่งเอาให้เรานะ นั่นล่ะ หักนิดบ่ต้องเอาหลายหักเอา ขอมือ
ขอ
ขอมือให้ยาย
ขอ ขอ
ได้ผักล่ะได้ผักล่ะบ่กวนยายล่ะ นั่งกินผักอยู่ข้างๆยายนี่ Meesuk อืมขอพักยายกินอีกวะ ฮะ Meesuk ขอพักยายกินอีกวะ ไปยังฮะน้องจะขอผักยายกินตลอดเลยเหรอลูก ฮะ ไปยัง มันไม่ไปอยู่นี่อ่ะอยู่ข้างยายโอเค เดี๋ยวกินผักแล้วแซ่บปะนั้น หอมเหรอมันหวานเลยเหรอ โอ้กินเยอะๆลูกจะได้ไม่เป็นหวัด ยายพากินดอกหอมมันบ่มีสุข กินดอกหอมหวาน จะได้ไม่เป็นหวัด ใช่ไหม นั่งเรียบร้อยแท้นั่งอยู่กับยายเรียบร้อยแท้เป็น ทำไงจะได้ออกกล้อง นั่งเรียบร้อยกินอย่างนี้เลยเหรอลูก ฮะ ไม่ต้องลงมาไม่ต้องลงมา อยู่กับยายไป วันนี้น้องดื้อไหม ไม่ดื้อเลยเหรอลูก จริงเหรอปุ๋ง ปุ๋งเนี่ยนะไม่ดื้อ ยังปุ๋งเนี่ยนะไม่ดื้อ ออกไปข้างนอกไหมลูกออกไปไหม ฮะไม่มาก่อกวนยายไหมไป ไปไปเล่นข้างนอกไป นั่งลงนั่ง นั่งลง ยายให้กินผักแล้วน้องไม่กวน ออกไปอยู่ข้างนอก ห้าม ออกไปอยู่ข้างนอก ขี้ดื้อนะเมื่อวาน อากาศวันนี้เป็นไงบ้าง อัปเดตอาการหน่อย ยายกินอิ่มแล้ว อัปเดตอาการแป๊บหนึ่งค่ะ
อาการดีขึ้นอยู่
โดยรวมดีขึ้นอยู่เนาะ ออกกำลังกายอยู่บอกเมื่อเช้านี่
ออกอยู่
ออกอยู่ไส
ข้างบ้าน
ออกอยู่ข้างบ้าน ออกอยู่หม้องจอดรถ ไปเฮ็ดหยังไปย่างบ่หรือไปเฮ็ดหยัง
ย่าง
อืม ได้ได้รดน้ำต้นไม้บ่
รดแต่ข้างบ้าน
ว่าแต่หม้องสวน ข้างบ้านก็คือหม้องสวนยายเนาะ แต่เมื่อคืนนอนดีบ่
นอนตื่นสองเทื่อ
ตื่นสองเทื่อ ตื่นมาได้กินยาบ่ ยาที่คุณหมอบอก
กินตอนตีสอง
อืม ตื่นมาตอนตีสองก็กินยา แล้วนอน แม่นบ่
นอนเรียวเมื่ออีกตอน
อืม
ตอนเช้าแล้ว
แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าโอเคเนาะ มื้อนี้เนาะ
โอเค
อากาศเชียงใหม่เป็นจั่งใดแดดเปรี้ยงเลยเนาะมื้อนี้นะ
ร้อน
อืม แดดสุดยอดเลยมื้อนี้ แดดเต็มที่เลย โอเค เราจะลงไลฟ์แล้วนะ จะให้คุณยายพักผ่อน เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่เนาะ โดยรวมวันนี้อาการปกติอาการโอเค กินเสร็จแล้วอย่าเพิ่งนอนนะ อาจจะไปรดน้ำต้นไม้ไปอะไรก็ได้ โอเคเนาะ
โอเค
โอเค บ๊ายบาย ลงไลฟ์ละค่ะ
เที่ยว